สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับผมช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับ วันนี้ผมเอา วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องว่างทุกวันเรซซิ่งนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เลยมีเวลาว่างนิดนึงนะครับ ในการทำคลิปให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับพอดีผมมีลูกสูบตัวหนึ่งนะครับ เป็นลูกสูบSonicนะครับ เป็นลูกสูบ PCX มันเขียนรหัส KGH นะครับ เป็นรหัส Sonic นะ แต่ว่าสลักมันไม่ใช่นะครับ สลักมันเป็นของ PCX นะ เป็นสลัก 14 นะครับ Sonic จะเป็นสลัก 13 มิลเนาะ ตัวนี้นะครับ ดูขอบลูกสูบนะครับ ขอบลูกสูบเท่ากันเลยนะครับ กับ PCX นะครับ ตัวนี้เป็นลูกสูบ PCX นะครับ KZY นะครับ ดูสลัก ผมยัดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ แต่ว่าหัวตัวนี้นะ หัวตัวนี้มันจะนูนนะ หัวตัวนี้มันจะนูนนิดนึงนะครับ แต่ว่าหัว PCX เดิมๆมันจะ เป็นหลุมๆนะครับ เป็นแอ่งนะครับ เก็บกับกำลังอัดนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะนูนๆเนาะ เนี่ยทรงคล้ายกันนะครับ ตัวนี้จะทำกำลังอัดได้ ดีกว่าลูกเดิมอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าไล่ไม่ยากนะ น้ำมันหัวฉีดเดิมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกตัวนี้ ผมมีตั้งแต่58 59 60 61 62 คือ 62 ใหญ่สุดนะ เนี่ยหน้าตา 62 ก็ประมาณนี้นะ แหวนเป็นนะเอาแหวนให้ดูเนาะ ตัวนี้เป็นแหวนขอบทองนะครับ เนี่ยดูดีๆข้างในเห็นไหมจะเป็นทองนะครับ เป็นสีทองนะครับ เป็นแหวนขอบทองนะครับ ลื่นนะครับทำมา สำหรับแบบรถที่ว่า เดินทางไกลๆนะ ใช้งานอื่นๆหน่อย เนี่ยแล้วก็สลักนะครับ สลักไม่ใหญ่นะครับ สลักสั้นๆนะครับ ไม่ยาวนะครับตัวนี้ มี58 59 60 61นะครับ ใส่ PCX ก็ได้นะครับ เอาไปใส่ PCX ก็ได้ หรือว่าเราจะไปใส่พวก เวฟ125ลูก เวฟ125สลัก14นะพวกก้าน Y100 ก็โอเคได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ ให้กับ ใครที่แบบว่ากำลังมองหาลูกสูบเนาะ เผื่ออยากได้ลูกสูบไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมก็เป็นทางเลือกใหม่นะครับ เป็น Sonic ทรง เป็น Sonic สลัก 14 มิลนะครับสำหรับใส่พวก PCX นะครับ โอเคนะครับ ก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ตัวนี้เป็นช่องของผมเองนะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องว่างทุกวันเรซซิ่งของผมนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าวันน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะผมจะ ทำคลิประหว่างลูกคาเซ่กับลูกเชียร์นะครับ มาให้ดูนะครับว่าลูกตัวไหนร่องแหวนสูงกว่ากันนะครับ เราจะได้ เอาไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อและการ modify รถเรานะครับ โอเคนะครับ